แมงมุมหยิบ จากหนึ่งลงไปหาหนึ่ง ดึงยืด แล้วก็ตั้งมือฉีกจากหนึ่งไปหาสี่ อย่ารีบ แล้วก็รีดโป้งสลับก้อย พอรีดโป้งสลับก้อยเสร็จมือด้านก้อยสอด กด พอกดเสร็จ รีดจากหนึ่ง บอรีบ แล้วก็หมุนข้อมือแขนตึง เสร็จแล้วก็ก้อยสอดโป้งโป้งสอดก้อย หลังมือ แขนตึง รีดโป้งและ รีดโป้งและ โป้งต้องรีดน้ำ แล้วก็เป็นถอด พอถอดเสร็จเรียบร้อยก็เป็นดีด พอดีดเรียบร้อยก็หงายฝ่ามือก้อยสอดโป้งโป้งสอดก้อยฝ่ามือ แล้วก็รีดโป้งและแขนตึง แล้วก็บิหลังมือ สามล็อกของคอถึงบ่า สามล็อกก็คือ1 5 2แล้วก็ไปเป็น4เป็นกลางแล้วก็เปลี่ยนมือ ดึงจากไหวจากหนึ่งขึ้นมาหาสี่ เสร็จแล้วก็ต่อด้วยรอยเท้าเด็กนิ้วมือ อันเก่าทุกอย่าง โบกตบบ่มีสับอย่างเดียว เสร็จแล้วก็เวียงแขนขาม ไหวด้านบน ไหวด้านบน3 ถึง 5 5 ถึง 10พอไหวด้านบนเสร็จก็ไหวด้านล่าง พอไหวด้านล่างก็เป็นท่ายอมแพ้แบะแขนไหว ไหวไปจนถึงหนึ่ง แล้วก็ความมือไหวจากหนึ่งไป ของต้นบน เหยียดแขนตรง ผีเสื้อไหว ถูขี้ไคลกลับคืน เป็นกระโดดกบขึ้นมา หัวแม่มือ หยิบผ้าขึ้นมาเช็ด เป็นขั้นตอนของการเช็ดน้ำมันผีเสื้อขึ้นมา จนมาถึงระมัดระวังหัวไหล่ อย่าก้มหน้าก้มตาทิ่มหลังตัวเอง แล้วก็เป็นมือประกบสลับกลับคืนก็คือเอามือวางใส่หน้าอกแล้วก็สลับ คันเข้าใจบ่ต้องไปวาง แล้วก็เป็นกระโดดกบขึ้นมา เป็นหัวแม่มือกดลง อันเก่าทุกอย่าง จะเสร็จด้วยสับ หลังมือเคาะขึ้นมาก่อน หลังมือเคาะขึ้นมาก่อน เป็นรอยเท้าเด็กลง นิ้วมือขึ้นมา แล้วก็ไปน้ำตาย่อยใส่คลิปนี้แล้วก็โบกลงไป โบก แล้วก็ตบขึ้นมามันจะเสร็จด้วยสับ สับตรงๆบ่ต้องเบี้ยวมือ แล้วก็ดึงยืด3ขั้นตอน กำแน่นๆไม่ได้กำแบบนี้กำแน่นๆ3ขั้นตอน แล้วก็ดึงโป้งและ ก้อยดึงให้ตัวเองสบายหลังไม่เงยหน้า เสร็จเรียบร้อยเปิดเบิ่งว่าน้ำมันแห้งบ่ นี่คือเสร็จของนวดที่แขน ใส่เวลา2นาทีเพราะฉะนั้นซ้อมกันให้อยู่แค่